สบายสบายปลูกอีสานสวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตไก่ให้เก่าครับพี่น้อง นี่ครับใหญ่ขึ้นมาแล้วครับนี่ อยู่ซุ่ม เฮานี่แหละครับ ครับ เยี่ย ไก่เยี่ยครับตัวนี้ไก่เยี่ย ครับ หน้าฝนครับพี่น้อง เชื่อนแฉะเนี่ยครับเดี๋ยวสิตัวเติมหลังคาออกมาอยู่ครับ ตัวหลังคาออกมาข้างหลังนี่ครับ มันเชื่อนแฉะอะไรครับ ครับ เพิ่งให้อาหารแล้วครับ นี่ครับน้อง ไก่ในสุ่มเฮารุ่น เกี่ยวเขา ช่วงเกี่ยวเขาครับสิพอดีครับช่วงรุ่นนี้ <coughs> เป็นอยู่ในล็อกอีกล็อกใหญ่ครับปล่อยสมกันเมื่อไหร่ครับมัน ตีกันครับ ตีกันตีไก่หน่อยนะครับเวลาให้อาหาร นี่ครับสุดรอ สุดรอเฮาครับ ยกคีรีครับสายยกคีรี ดอกเท่าๆเลยครับสายเลือดเพิ่น สายเลือด ยกคีรี นี่ครับตัวหนึ่งยกคีรี <coughs> คู่กัน นี่ครับ ยกคีรี นี่ครับหนุ่มรอรอเลยครับพี่น้อง กำลังรอครับช่วง เกี่ยวเขาครับชุดความหวัง นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวครับอยู่ในนี้สิบ เสือสิบเอ็ดตัว นี่ครับ ที่ออกงอนๆแน่ครับ เพราะว่าผมก็ ลงงอนไป แย่งอนอันโกะครับพี่น้อง <coughs> แย่งอนอันโกะบวกปืนลมยกคีรี ก็เลยติดงอนมานำแน่ครับ นี่ครับ ไก่ ก็สิแสะๆอยู่ครับเดี๋ยวสิตัวเตือบหลังคาออกมานี่อยู่ครับ นี่ครับ อาเปียดครับมันนี้ มองนอนก็ให้นอนนี่อยู่ครับ <coughs> ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดครับมันจืดมันแฉะมันก็บ่ค่อยซื่นปานใดไก่ นี่ครับ อัปเดตให้เบิ่งครับ ปวด เดี๋ยวสิเฮ็ดหลังคาออกมาอยู่ เร็วๆนี่แหละครับ เป็นส่วนไก่ใหญ่ครับไก่น้อยผมปล่อยออกไปหากินข้างนอกพู้น พากันออกไปข้างนอก นี่ครับ นี่ก็ร่วมเลยใบใหญ่อยู่ครับไปให้เพิ่นย่าง เต็มที่เลยครับปล่อย ถ้าสิปล่อยเรื่อยออกไปเรื่อยก็สิ ลงไปให้หน้ามันก็ เปียกแฉะโพดครับ นี่ครับ นมเฮา <coughs> เป็นไก่พม่าครับ นี่ครับ พม่าแข้งหน้าคมๆเบิ่งเกล็ดขาตัวนี้นะครับ เบิ่งเกล็ดขาครับ แตก เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอยู่ครับ เกล็ดส่วนเกล็ดเน็บมีเบิดครับในตัวเดียว ไก่หนุ่มครับ ไก่หนุ่มไก่หนุ่มยังบ่ทันได้คัดบ่ทันได้หยังครับบ่ทันได้สู่ไก่ ส่วนเพิ่นนี่ ตัวนี้สินิ้ว ปลายนิ้วอัน ขาดแต่หน่อยครับตอนไก่มันจิกกันแต่หน่อย จับก็บ่ได้ บ่สิให้เบิ่งนี่นี่นี่ นิ้วนิ้วเท้าเพิ่นข้าง ข้างซ้าย เล็บนิ้วเท้าข้างซ้ายเพิ่นขาดครับนะครับ จิกกันแต่หน่อย แต่น้อยๆมันก็อิจฉากันอยู่ครับไก่ <coughs> ตอดขากันลากเลยเลยครับขนาดน้อยๆออกมาจากไข่นี่ ตอนแรกผมก็บ่อยากเชื่อคือกันนะครับว่ามันสิอันมีความอิจฉากันได้ไก่น้อย ลากขากันแล่นเลยครับ นี่ครับ ไก่หนุ่มเฮา อัปเดตให้เบิ่งครับมื้อนี้ ความคืบหน้า ฝนตกครับฟาร์มชื้นแฉะแน่ครับ <coughs> เดี๋ยว มื้อหน้าสิถ่ายให้เบิ่งโซนทางพุ่นครับ โซนทางนอกพุ่นครับ ก็เป็นจั่งใดครับผมสิถ่ายให้เบิ่งโซนทางพุ่น เดี๋ยวมื้อนี้ถ่ายเท่านี้ก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยวสิอัปเดตความคืบหน้าอีกทีนึงครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ